โอ้มึงอะเหี้ยอะไรเนี่ย เอาเอา เฮ้ยเหี้ยมึงโมลิเลยเหี้ยเหี้ยนะเหี้ยนะ ไอ้จีนไอ้เหี้ย ลีออนออนลีออนเป็นบอร์ดโอ้โห เฮ้ยเป็นง้างมาแล้วไอ้เหี้ยอ๋อมึง ไม่ไงไม่ได้ตีกูหรอกไอ้สัตว์ และกูลุกเลยวิ่งวน ดึงควัน ไม่ไงกูล้มต่อ งงเลยไอ้เหี้ย เอาลีออนไอ้บอสโอ้โหมึงเด๋อเหี้ยอะไรเนี่ยมาดึงกู เอาเปิดหีบอีก เหลือเชื่ออย่างไรวะ ลีออนไอ้เบือก ไอ้บอส ดูมัน มันเป็นเหี้ยอะไรของมันในบอทเนี่ย โอ้โหกู <laughs> โอ้ เป๋เนย กูไม่อยากใช้ลุกเองเลย โปเหี้ยของมึงเนี่ย ไม่ไงสัตว์ ลมควันแม่งเลยโป โอ้ เฮ้ยมันโมลี่เลย ไอ้กูคานไหนเลย ลุกเลยโอ้ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย คนชาติไหนวะมึงอะ ไอ้สัตว์ แต่แม่งดูโปรไฟล์แม่งเป็นแบบ ปิดโปรใช่ไหมเนี่ย ไอ้สัตว์กูรายงานเลยไม่สนหรอก ไอ้เหี้ยตัวตลกยังโกงอีกเหลือจะเชื่อ